สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า มาพ้อกับยายจิตอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ยายจิตก็จะมาเว้าหนังต่อค่ะพี่น้องค่ะ หนังเรื่อง Fifty Shades Darker ภาค 2 เด้อค่ะเด้อ ภาคแรกเว้าจบไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ภาคนี้ภาค 2 เนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดบ่ทันได้ฟังภาคแรกก็ไปฟังภาคแรกก่อน จั่งมาฟังภาค 2 เด้อค่ะเด้อ มันจั่งสิได้เข้าใจค่ะพี่น้อง แล้วก็มาติดตามรับชมรับฟังกันเลยเนาะค่ะเนาะ กะเปิดตัวหนังขึ้นมาก็คือว่าพระเอกนอนพี่น้องค่ะ นอนละเมอน่ะนะ นอนละเมอเพื่อคิดถึงภาพแต่ตอนเป็นเด็กน้อยนะพี่น้อง ตอนเด็กน้อยประมาณ 4 ขวบนะ พระเอกเคยแบบว่าถูกคนทำร้ายร่างกายค่ะ ว่าแม่เป็นคนน่ะเป็นโสเภณี แล้วก็แขกมาชอบทำร้ายร่างกายอันแม่ แล้วก็พระเอกก็ได้รับผลกระทบอันนี้ไปนำประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ บาดทีนี้ก็ฝันว่าเถาะ ละเมอย้านนะพี่น้อง ประมาณนั้นล่ะ บาดทีนี้ก็เลยมากล่าวถึงนางเอกค่ะพี่น้องค่ะ บาดนี้นางเอกก็เลยเรียนจบเรียบร้อยแล้วแม่นบ่พี่น้องคะ ภาคแรกแม่นบ่ จบเรียนเรียบร้อยแล้ว บัดนี้ภาคนี้นางเอกก็ได้ทำงานนะค่ะนะ มาเป็นเลขาของ บก. ข่าวว่าซั่นพี่น้องคะ นั่นล่ะ พอเปิดประตูทำงานมาทำงานมื้อแรกแม่นบ่พี่น้องคะ นางเอกก็พ้อดอกกุหลาบช่อบักโตบักใหญ่พี่น้องคะ ส่งมาให้แม่นบ่พี่น้องคะ เป็นดอกกุหลาบของพระเอกเด้อค่ะเด้อ ซื้อมาให้ว่าซั่นเถาะ พระเอกก็แบบว่าง่ายว่าสืบเรื่องนางเอกอยู่นะพี่น้องคะ พระเอกก็บ่ได้ลืมนางเอกเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะ นางเอกก็ได้รับดอกกุหลาบช่อนั้น นางเอกก็ดีใจมากๆค่ะพี่น้องคะ เพราะว่านางเอกลาวก็บ่ลืมพระเอกคือกันน่ะพี่น้องคะเนาะ นั่นล่ะ ลาวก็ยังแบบว่า บัดทีนี้เพื่อนนางเอกค่ะพี่น้อง เพื่อนนางเอกที่ว่าเป็นนัก สมัยเรียนนำกันน่ะ ก็คบกันกับพี่ชายพระเอกเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าก็เป็นแฟนกับพี่ชายพระเอกแล้วก็ไปเที่ยวนำกันว่าซั่นเถาะ อันตอนไปเที่ยวแม่นบ่ ก็วิดีโอคอลโทรศัพท์มาหานางเอก ว่าเสียดายว่านางเอกบ่ได้ไปเที่ยวนำ แบบว่าอยากให้นางเอกไปเที่ยวนำ แบบว่ามีความสุขหลายประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะ นางเอกลาวก็ไปทางไหนลาวก็คิดพ้อแต่หน้าพระเอก ฮักพระเอก คิดพ้อนะพี่น้องคะ แบบว่าอันบ่ได้ลืมพระเอกนะพี่น้อง เพราะว่าพระเอกเป็นคนรักคนแรกของลาว แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าอันได้ความบริสุทธิ์คนแรกของลาวแม่นบ่พี่น้องคะ ลาวก็เลยฮักพระเอกคักนะ ลาวเลยบ่ลืม บัดทีนี้ อันมีตอนเย็นมื้อหนึ่งค่ะพี่น้องคะ นางเอกก็เลยไปงานจัดแสดงภาพถ่ายที่แบบว่า อันนางเอกเคยมีเพื่อนผู้ชายที่เป็นสมัยเรียนนำกัน เป็นนักวาดภาพแม่นพี่น้องคะ นักวาดรูปแม่นบ่ ก็เลยเอาภาพไปแสดงน่ะพี่น้องคะ บัดนี้อันเพื่อนนางเอกคนที่แบบกำลังสิบอกรักนางเอกน่ะพี่น้องคะ ตอนสมัยเรียนนำกันนั่นล่ะ ก็เลยเอาภาพมาจัดภาพมาแสดงแม่นบ่พี่น้องคะ แล้วก็มีภาพนางเอกก็ไปร่วมงานนี่นำอะนะ บัดนี้ภาพนางเอกก็เต็มห้องนะพี่น้องคะ แบบว่าเป็นจัดภาพ เป็นแต่ภาพนางเอก เป็นภาพอันไฮไลท์ของงานน่ะ ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ ถ้าสมมุติว่าหมู่พระเอกสิขออนุญาตนางเอกก่อนก็ย้านบ่ นางเอกบ่อนุญาตนะ ก็เลยมาจัดแสดงจัดภาพเลยพี่น้องคะ ประมาณนั้นเนาะ บัดทีนี้อันเพื่อนก็เลยมาบอก <coughs> ก็เลยมาซึมหูว่า ภาพนางเอกมีคนไปซื้อไปเบิดแล้ว ประมาณนั้นค่ะพี่น้องคะ นั่นละ นางเอกก็เลยฮู้เลยค่ะพี่น้องคะ ว่าต้องเป็นพระเอกซื้อนะ ภาพทุกภาพละพระเอกซื้อไว้ไปเบิดเนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นนางเอกก็พ้อพระเอกในงาน บัดนี้ก็เอาไว้ง่ายว่าคนกับความรักมันก็ต้องสปาร์กปิ๊งกันแม่นบ่พี่น้องคะ ว่าคนเคยฮักกันมาก่อนแม่นบ่ พระเอกก็เลยแบบว่าขอคุยกับนางเอกค่ะพี่น้องคะ เรื่องแบบว่าขอกลับมาเป็นแฟนกันแบบเก่าได้บ่ซี้นะ แล้วเรื่องอันแบบว่าอันเรื่องอันร่วมเพศแบบแปลกๆก็สิบ่ได้มาเกิดขึ้นอีก พระเอกสิพยายามแบบว่าดูแลนางเอกให้ดี แล้วก็สิแบบว่าเป็นคู่รัก สิเป็นคู่รักทักปกติทั่วไปประมาณนั้นค่ะพี่น้องคะ คือว่าให้โอกาสพระเอกแน่ พระเอกคิดได้แล้วว่าพระเอกอะสิบ่แบบว่าทำแบบว่าให้นางเอกอันกลัวอีกประมาณนั้นพี่น้องคะเนาะ บัดนี้พระเอกก็เลย ก็เลยเดินไปนางเอกไปแบบว่าซอยไปส่งนางเอกล่ะพี่น้องคะบัดนี้พอไปฮอดซอยเล็กๆซอยหนึ่งเนาะพี่น้องคะพระเอกนางเอกก็เลยจูบกันพี่น้องคะแบบรื้อฟื้นความหลังอันความเก่าขึ้นมานะก็เลยจูบกันพี่น้องคะจูบกันเสร็จแล้วก็เลยผละกันไปบ้านไผไปบ้านมันแม่นบ่หลังจากนั้นนางเอกก็เลยแบบว่าสินอนพี่น้องคะก็เลยปิดประตูหน้าต่างลงมาแม่นบ่นางเอกเลยมองออกหน้าต่างไปเห็นผู้หญิงผู้หนึ่งค่ะพี่น้องคะยืนอยู่หน้าต่างแม่นบ่นางเอกก็บ่ได้สนใจตอนนั้นนางเอกก็ปิดไปแม่นบ่พี่น้องคะปิดไว้ก็คือผ่านไปแล้วตื่นมาเช้ามานางเอกกับพระเอกเลยมานัดคุยกันพี่น้องคะนัดคุยแบบว่าจะมาขอเป็นแฟนกันแม่นบ่นัดคุยกันแม่นบ่พระเอกกับนางเอกเลยออกมากับพี่น้องคะมาก็เลยเขาเอิ้นอิหยังอะรื้อฟื้นความสัมพันธ์กันแม่นบ่พี่น้องนั่นล่ะมานั่นล่ะบัดทีนี้นางเอกก็เลยแบบว่าตกลงถ้าพระเอกแบบว่าถ้าพระเอกแบบว่ายอมรับนางเอกได้นะว่าให้สิเป็นคู่รักกันแบบปกติทั่วไปแล้วก็ไปเดทนำกันได้แล้วก็นอนเตียงเดียวกันหรือว่ามี featuring นำกันแบบปกตินะพระเอกสิพยายามแบบซี้ล่ะบาดทีนี้นางเอกก็เลยแบบว่าดีใจค่ะพี่น้องคะนางเอกก็เลยตอบรับตกลงว่าเห็นด้วยกับพระเอกแบบว่าสิมาลองเป็นแฟนกันใหม่อีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็ประมาณนั้นล่ะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะแล้วบัดทีนี้ค่ะพี่น้องคะบัดทีนี้ก็เว้าถึงมาตอนทำงานบัดทีนี้ตอนเช้ามาทำงานแม่นบ่พี่น้องคะบัดทีนี้หัวหน้านางเอกหัวหน้านางเอกนะก็มักค่ะพี่น้องคะมักนางเอกแม่นบ่เพราะนางเอกเป็นเลขาแม่นบ่มักนางเอกบัดทีนี้ก็เลยชวนนางเอกออกไปหลังเลิกงานน่ะชวนนางเอกไปดื่มเนาะพี่น้องคะนางเอกก็ปฏิเสธบ่อยากไปแม่นบ่ก็ปฏิเสธบ่ได้ค่ะพี่น้องคะเพราะว่าเป็นหัวหน้าแม่นบ่บาดทีนี้เพราะว่านางเอกอยากไปกับพระเอกมันเถาะบาดทีนี้ก็ปฏิเสธบ่ได้ก็ไปนำกันค่ะพี่น้องคะไปกับหัวหน้ามันเถาะบาดทีนี้บังเอิญพระเอกก็มานำค่ะพี่น้องคะมาพ้อกันอยู่ในบาร์ไนท์คลับนะพี่น้องคะบาดทีนี้พระเอกก็เลยมาแนะนำมาจับมือกับหัวหน้านางเอกนี่ล่ะค่ะพี่น้องคะก็ประมาณนั้นเนาะจากนั้นดื่มเสร็จสรรพเรียบร้อยแม่นบ่พี่น้องคะก็แยกย้ายกันไปแม่นบ่นางเอกก็ไปกับพระเอกแม่นบ่พี่น้องคะบาดทีนี้นางเอกเลยพาพระเอกไปซื้อของอยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตเด้อค่ะเด้อกับพระเอกก็เข็นรถเข็นแม่นบ่นางเอกก็เลือกของอยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตไปว่าง่ายว่าสิไปเฮ็ดกินกับข้าวกันแบบคนรักปกติกันนี่ล่ะนางเอกเลยถามพระเอกว่าเจ้าช้อปปิ้งครั้งแรกตอนใดสุดท้ายครั้งตอนใดประมาณนี้ล่ะพระเอกก็เลยว่าช้อปปิ้งครั้งสุดท้ายเนี่ยอาทิตย์นึงแล้วละว่าซั่นนางเอกเลยถามต่อค่ะพี่น้องคะว่าเจ้าซื้อหยังล่ะช้อปปิ้งครั้งสุดท้ายเนี่ยพระเอกเลยว่าซื้อสายการบินแล้วว่าซั่นเอานางเอกเราก็ตกใจหน้าเละๆล่ะพี่น้องคะประมาณนั้นเนาะบัดทีนี้ก็เลยเสร็จแล้วก็ช้อปปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปบ้านพระเอกไปนำกันกับพี่น้องคะก็เลยแบบว่าไปเฮ็ดกับข้าวให้สู่กันกินน่ะก็ต่างคนเฮ็ดกับข้าวแบบว่าคู่ซีรีกันพี่น้องคะแบบว่ามีความสุขนั่นล่ะบัดนี้นางเอกก็เลยแบบว่าไปกอดพระเอกข้างหลังพี่น้องไปกอดพระเอกข้างหลังมาแม่นบ่พี่น้องคะไปกอดพระเอกข้างหลังบ่พระเอกก็เลยเอามือน่ะค่ะพี่น้องคะจับมือนางเอกไว้นะบ่ให้มาแตะหน้าเอิกแล้วนะแบบว่าเราลืมตัวน่ะพี่น้องคะบัดนี้นางเอกเราตกใจค่ะพี่น้องคะคือจังบ่ให้แตะคือว่าสิให้แตะอยู่นะประมาณนั้นล่ะเลยจับมือไว้แม่นบ่พระเอกเลยเบี่ยงค่ะพี่น้องคะเบี่ยงแบบว่าพระเอกเลยบอกว่าบ่ชอบให้คนมาแตะตัวตอนนี้แบบว่ามันบ่ทันได้พร้อมประมาณนั้นพี่น้องคะหลังจากนั้นพระเอกก็เลยจูบนางเอกค่ะพี่น้องคะบ่ย้านนางเอกเครียดน่ะนะก็เลยจูบนางเอกพอจูบนางเอกเสร็จแล้วมันบอกเลยพานางเอกไป featuring ค่ะพี่น้องคะไป featuring กันในห้องนอนแม่นบ่แบบว่าโรแมนติกมากๆเลยเด้อค่ะแล้ว featuring กันแบบปกติแบบคู่หลับนอนเฮ็ดปกตินั่นล่ะพอพระเอกก็บ่อยากไปแบบว่ารุนแรงอีกแล้วนะประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะบัดทีนี้ เสร็จแล้วนางเอกก็ติดใจมากๆเลยนะค่ะเด้อ เสร็จแล้วบัดนี้ตื่นมายามเช้าพี่น้องคะ ก็บ่ทันได้ตื่นสะลึมสะลือนี่ล่ะ นางเอกก็เห็นคล้ายๆว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งมายืนอยู่ปลายเตียงลาวนี่ล่ะ ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ บัดทีนี้นางเอกก็บ่เห็นอีกพี่น้องคะ ก็เลยผ่านไปแล้ว ก็เลยบ่ได้คิดสนใจนะพี่น้องคะ เพราะนึกว่ามันเป็นภาพลวงอะนะ เสร็จสรรพแล้วนางเอกเลยตื่นขึ้นมา พระเอกก็เลยเขียนเช็คให้พี่น้องคะ เช็คเงินเป็น 24,000 ดอลลาร์ไว้นะ ที่นางเอกมานอนนำแม่นบ่ บัดนี้นางเอกก็เครียดพี่น้องคะ นางเอกสูน นางเอกก็เลยจีกค่ะพี่น้องคะ จีกเช็คนะว่าพระเอกดูถูกลาวนะ พระเอกบ่ได้ดูถูกเด้อพี่น้องคะ แค่ให้น่ะนะ บัดทีนี้พระนางเอกเลยฉีก นางเอกเลยบ่เอา นางเอกก็เลยเดินแต่งตัวออกไปทำงานพี่น้องคะ ไปทำงานบริษัทลาวนั่นล่ะ พระเอกเลยโทรให้เลขาโอนเงินเข้าบัญชีให้นางเอกให้ได้นะ มานั่นล่ะ เลขาเลยโอนเงินเข้าบัญชีนางเอกแม่นบ่พี่น้องคะ ประมาณนั้นล่ะ แล้วบัดทีนี้พระเอกกับนางเอกก็เลยมานัดเจอกันใหม่ค่ะพี่น้องคะ อยู่ร้านอาหาร คือว่าว่าไงติดต่อกันอีกนะพี่น้องคะ แบบว่าสร้างสัมพันธ์กำลังแบบว่าซักลึกซึ้งแม่นบ่พี่น้องคะ นั่นล่ะ บัดนี้พระเอกก็เลยมานั่งกินอาหาร มาถามนางเอกว่าไปร่วมงานประมูลกับลาวบ่ ประมูลของนั่นล่ะพี่น้องคะ นั่นล่ะ นางเอกก็เลยบอกว่านางเอกบ่มีเสื้อผ้า แล้วก็นางเอกบ่ฮู้ว่างานประมูลแบบนั้นมันเป็นแบบใด นางเอกบ่เคยเข้างานสังคมอะนะ พระเอกว่าบ่ต้องคิดยาก ผมสิจัดการให้เลยว่าซั่น พระเอกเลยพานางเอกจัดการไปซื้อเสื้อผ้า แล้วก็ไปร้านแต่งตัว ร้านแต่งผมน่ะพี่น้องคะ บัดทีนี้พระเอกเลยพานางเอกไปร้านแต่งผมน่ะ ร้านเสริมสวยนั่นน่ะ เป็นร้านของเพื่อนแม่ลาวที่เคยเอาจับลาวไปเป็นเชลยรัก 6 ปีที่น่ะพี่น้องคะ ตอนเป็นเด็กวัยรุ่นอายุ 15 น่ะนะ นั่นล่ะ นางเอกก็เลย พอพระเอกก็เคยเล่านางเอกให้ฟังแล้วแม่นบ่ นางเอกเลยบ่ชอบค่ะพี่น้องคะ ว่าคือจั่งพามาหาร้านผู้หญิงคนนี้เป็นหมู่แม่พระเอกอะนะ ที่เคยจับพระเอกไปเป็นนั่น จำเลยรักอะนะพี่น้องคะ ประมาณนั้นเนาะ บัดนางเอกก็เลยบ่ชอบนะพี่น้องคะ ก็เลยโกรธพระเอก พระเอกก็เลยไปง้อนางเอกค่ะพี่น้อง พระเอกเลยบอกนางเอกว่าเป็นแค่ตอนนี้น่ะ บ่ได้มีอิหยังกับเขาแล้ว บ่ได้มีสัมพันธ์ ฟีเจอริ่งกับเขาแล้ว เลิกกันไปตั้งนานแล้ว แบบว่าเซาเป็นทาสกันตั้งนานแล้ว ประมาณนี้พี่น้อง บัดนี้พระเอกก็เลยแบบว่าไปมาจูบนางเอก แบบว่าคล้ายๆแบบว่าง้อนางเอกนะพี่น้องคะ เลยพานางเอกมาบ้านอีกรอบนึง มาเปิดเผยความจริงให้ฟังให้เบิดนะพี่น้อง บัดนี้พระเอกเลยเอาแฟ้มประวัติให้เบิ่งค่ะพี่น้องคะ แฟ้มประวัติทุกคนที่ผ่านมาชีวิตของพระเอกนั่นละ นางเอกก็เลยเบิ่งแฟ้มประวัติแฟ้มหนึ่งอะพี่น้องคะ แล้วเลยรู้จักว่าผู้หญิงคนนี้ เพราะหน้าผู้หญิงคนนี้ที่นางเอกเคยเห็นน่ะพี่น้องคะ ที่แบบว่าเคยเห็นแบบว่าผ่านตาประจำอะนะ พระเอกก็เลยเล่าให้ฟังว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ย เคยเป็นทาสรักของลาวอะ 2 ปีที่แล้วที่เลิกจากนางเอกไปน่ะพี่น้องคะ ภาคแรกน่ะนะ นั่นละ มาเจอกับผู้หญิงคนนี้แม่นบ่ บัดทีนี้ก็ผู้หญิงคนนี้ก็เลยมาเป็นทาสรักของพระเอกอยู่ 2 ปี บัดทีนี้ผู้หญิงคนนี้เกิดรักพระเอกอีหลี บัดนี้พระเอกก็เลยบ่ต้องการมีความรักแม่นบ่ พระเอกก็เลยบ่สัญญาต่อไป ก็เลยปล่อยผู้หญิงคนนี้ไป บัดทีนี้ผู้หญิงคนนี้ก็เลยไปแต่งงานกับอีกคนอื่นพี่น้องคะ แต่งงานเสร็จแล้วก็เลยสามีตาย ลาวก็เลยเป็นแบบประสาทประมาณนั้นล่ะพี่น้องคะ จากนางเอกเลยมาอ่านประวัติแม่นบ่ บัดนี้นางเอกเลยบ่ชอบพระเอกค่ะพี่น้องคะ เพราะนางเอกเห็นแล้วว่าพระเอกก็สืบเรื่องประวัติลาวคือกันน่ะพี่น้อง ว่านั่นเนาะ นางเอกเลยโยนแฟ้มให้คืนพระเอก เพราะนางเอกว่าบ่ชอบให้พระเอกเฮ็ดจั่งซี้ประมาณนี้ล่ะพี่น้องคะ พระเอกก็ขอโทษ พระเอกแบบว่าสิเลิกแบบซี้เบิด พระเอกสิเป็นคนรักปกติ แล้วก็พระเอกสิสารภาพเบิดซุอย่างให้นางเอกฟัง เว้าจากนั้นแล้วพระเอกเลยถอดเสื้อให้นางเอกเบิ่งค่ะพี่น้องคะ ถอดเสื้อให้พระเอกเบิ่ง นางเอกเบิ่งบ่ นางเอกก็ตกใจตะลึงค่ะพี่น้องคะ แบบว่าพระเอกเซ็กซี่หลายนะ แล้วบัดนี้พระเอกเลยบอกให้เบิ่งจุดน่ะพี่น้องคะ จุดอยู่เอิกลาวนะ ที่แบบว่ามีแผลน่ะ แผลที่ว่าแบบว่าเคยมีคนทำร้ายลาวตอนที่ลาวอายุ 15 น่ะพี่น้องคะ ไอ้คนที่ว่าเป็นเพื่อนของแม่นั่นละ เคยเอาลาวไปเป็นทาสรักตอนอายุ 15 น่ะพี่น้อง มานั่นเนาะ บัดทีนี้ลาวก็เลยลิปสติกของแฟนน่ะ ของนางเอกน่ะ มาขีดวงกลมตามตัวลาวน่ะพี่น้องคะ ว่าให้นางเอกจับตรงใดตรงใดได้แม่นบ่ นางเอกก็เลยสงสารลาว ก็นางเอกก็เลยแบบว่าเห็นใจพี่น้องคะ นางเอกก็เลยรักกับลาว เลยก็เลยจูบกัน ก็เลย featuring กันอีกพี่น้องคะ แบบว่าไง featuring กับพระเอกต่ออีกเนาะค่ะเนาะ บาดหลังจาก featuring กันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องคะ นางเอกก็ดีใจว่าพระเอกเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างแม่นบ่ บาดทีนี้พระเอกก็ featuring นางเอกแบบปกติพี่น้องคะ แบบว่านุ่มนวลนะ นั่นละ พวกเจ้าไปหาเบิ่งเด้อ ภาพนี่อย่างสวยงามเด้อค่ะพี่น้อง แล้วบาดทีนี้ยามแลงมาพี่น้องคะ บาดนี้พระเอกก็เลยจัดเตรียมแบ่งบายให้นางเอกไปร่วมงานประมูลนำอะพี่น้องเนาะ แต่ที่ว่างานแฟนตาซีใส่หน้ากากนี่ล่ะ นางเอกก็ได้ไปนำพระเอก บัดนี้ไปงานนำ บัดนี้แม่พระเอกกับครอบครัวนั่นน่ะ มันแม่บุญธรรมน่ะพี่น้องคะ ดีใจมากๆเลย เพราะว่าพระเอกลาวบ่เคยพาผู้หญิงเนี่ยมางานจั่งซี้ บ่เคยพาผู้หญิงมาออกงานสังคมอะนะ แม่นางเอกก็เคยฮู้จัก แม่พระเอกก็เคยฮู้จักกับนางเอกแม่นบ่ ภาค 1 แม่นบ่ ลาวก็ดีใจว่านางเอกมาคบกับลูกชายลาวแม่นบ่พี่น้องคะ มาคบกับลูกชายลาวคืนนะ ลาวก็เลยดีใจ นางเอกก็เลยประมูลได้พี่น้องคะ นางเอกก็เลยได้ประมูลบ้านพักตากอากาศได้ เพราะว่านางเอกเสนอราคาที่ว่า 24,000 ดอลลาร์นะ เพราะว่าที่เป็นเงินพระเอกโอนให้บัญชีนางเอกนั่นละ นางเอกก็เลยเอามาใช้ประมูลเรื่องนี้พี่น้องเนาะ บาดนี้นางเอกก็เลยประมูลชนะ ไปบ้านพักตากอากาศนำกันนี่ละ ประมาณนั้นละ บาดทีนี้นางเอกพระเอกก็เลยแบบว่า พระเอกก็เลย นางเอกชนะประมูลแล้ว พระเอกก็เลยพานางเอกขึ้นไปเบิ่งห้องนอนวัยเด็กของพระเอกอะนะ ที่บ้านแม่นางเอกนี่ล่ะค่ะพี่น้อง บ้านแม่พระเอกนี่ละ <coughs> ตอนพระเอกเป็นเด็กน้อยอยู่แม่นบ่ ห้องนอนในวัยเด็กน่ะ พระเอกเลยพานางเอกขึ้นไปแม่นบ่ พอพาขึ้นไปเสร็จแล้วนางเอกเลยไปเห็นห้องนอนในวัยเด็ก พระเอกอธิบายให้ฟัง บัดทีนี้ก็เลยพากัน featuring กันอยู่ห้องนั้นอีกพี่น้องคะ แบบว่าจูบนางเอกแม่นบ่ ก็เอานางเอกลงเตียง บัดนี้ก็จับมือนางเอกก็หอมแก้ม แล้วก็หอมคอนางเอก ก็ featuring กันคือเป็นปกติอะพี่น้องคะ ปกติคนทั่วไปนั่นละ พอ featuring กันเสร็จสรรพเรียบร้อยมาพี่น้องคะ พระเอกเลยพานางเอกลงมาข้างล่างแม่นบ่ พาลงมาข้างล่างเสร็จแล้วก็เลยไปพ้อ ก็เลยแบบว่านางเอกก็เลยไปห้องครัวค่ะพี่น้องคะ ห้องอีกห้องนึงอะนะ บาดทีนี้เพื่อนของแม่นางเอก เพื่อนของแม่พระเอกเนี่ย คนที่ว่าเคยจับพระเอกไปเป็นนั่นจำเลยศึกแม่นบ่พี่น้องคะ นั่นล่ะ จำเลยรักนั่นล่ะ บาดนี้ก็เลยมาคล้ายๆแบบว่ามาแสดงตัวตนน่ะพี่น้องนั่นล่ะ บาดนี้นางเอกก็เลยบ่ยอม นางเอกก็เลยบอกว่า อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งตัว อย่ามายุ่งฉันกับแฟนจั่งซี้ประมาณนั้น เพราะว่านางเอกว่าพระเอกเป็นแฟนแล้วนะ นางเอกโมโหให้ผู้หญิงคนนี้ นางเอกเลยเอาไวน์เนี่ยพี่น้องคะ สาดหน้าลาวแม่นบ่ บาดทีนี้พอดีแม่พระเอกมาเห็นพอดี แม่พระเอกก็เลยมาได้ยินคือกันว่า ว่าเพื่อนของแม่นางเอกคนนี้เคยทำกับลูกเจ้าของบ่ดีตอนอายุ 15 น่ะพี่น้อง ลาวก็เลยตบหน้าเพื่อนลาวน่ะ ลาวเลยแบบว่าตัดออกจากกันเป็นเพื่อนไปเลยเนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นก็เลยแบบว่าพระเอกนางเอกก็เลยฮัก ก็เลยกอดกันลงมา งานเรื่องก็เลยจบกันพี่น้องค่ะ บาดทีนี้ก็เลยมาข้างล่างเนาะ ก็เลยมาที่หม่องจอดรถอะพี่น้องค่ะ สถานที่จอดรถแม่นบ่ หลังจากนั้นมาบัดนี้ก็เลยมาเห็นรถนางเอกค่ะพี่น้องค่ะ รถนางเอกถืกคนเอานมแล้วเอาสีมาเทใส่รถนางเอก รถสีแดงที่พระเอกซื้อให้นางเอกใหม่นั่นล่ะ บาดทีนี้พระเอกก็ฮู้แล้วว่าสิมีคนทำร้ายนางเอกแม่นบ่ แต่นางเอกอะคิดว่านึกว่าเป็นผู้หญิงที่เคยเป็นนั่นทาสรักของพระเอกแม่นบ่ ที่มาทำร้ายนางเอกแม่นบ่ ทำร้ายรถน่ะพี่น้องคะ แล้วแต่ว่าพระเอกบ่คิดจั่งซั้นค่ะพี่น้องคะ นั่นล่ะ บาดทีนี้พระเอกก็เลยแบบว่าให้นางเอกขี่รถไปกับพระเอกไปบ้านพักส่วนตัวของพระเอก มาดูแลนางเอกอย่างดีนะ บัดนี้บาดทีนี้ก็เลยพากันนั่นล่องเรือพี่น้องคะ ล่องเรือสำราญพานางเอกมาท่องเที่ยวมาฮอลิเดย์แม่นบ่ ก็ดูแลนางเอกเป็นอย่างดีประมาณนั้นตื่นมื้อเช้ามาพี่น้องคะ
เนาะ
พระเอกเลยพานางเอกล่องเรือสำราญพี่น้องคะ บักอย่างใหญ่โตมโหฬารเนาะ บาดทีนี้พระเอกเลยหัดให้นางเอกขับเรือน่ะพี่น้องคะ มีความสุขกันนั่นล่ะ บาดนี้พระเอกก็เลยมาเล่าให้ฟังพี่น้องคะ ปมของลาวน่ะ แต่น้อยๆนะ เพราะแม่ลาวก็เป็นเคยเป็น เขาเอิ้นอิหยังล่ะ เป็นผู้หญิงบริการทางเพศน่ะพี่น้องคะ แล้วก็ติดยา แล้วก็ตาย เสพยาเกินขนาดตาย บัดนี้พระเอกนั่งเฝ้าแม่ 3 มื้อ 3 คืนค่ะพี่น้องคะ บัดนี้ตำรวจก็เลยมาเอาแม่ไปโรงพยาบาล บ่คือว่าแม่ตายน่ะพี่น้องคะ บัดนี้พระเอกเลยไปพ้อกับแม่บุญธรรม แม่บุญธรรมก็เลยเอาไปเลี้ยงแต่น้อยมานั่นเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ส่วนเพื่อนของเพื่อนแม่น่ะก็ล่อลวงลาวไปเป็นทาสรักตั้งแต่อายุ 15 16 ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะ ลาวก็มาอธิบายนางเอกฟัง นางเอกก็เห็นใจ นางเอกก็สงสารน่ะพี่น้องคะ นางเอกพอได้ยินข่าวเรื่องแบบนี้แล้วนางเอกก็เลยแบบว่าสงสารพระเอกมากๆเลยนั่นน่ะ ก็เลยฟีเจอริ่งอีกรอบนึงค่ะพี่น้องคะ หลังจากนั้นก็เลยพากันมาบ้านแม่นบ่พี่น้องคะ มาบ้านนางเอกเลยมาหาพระเอกอยู่บ้าน พระเอกก็อยู่สถานที่ทำงานอยู่เนาะค่ะเนาะ บัดนี้นางเอกก็เลยย่างมาเบิ่งสำรวจในห้องพี่น้องคะ สำรวจในห้องแดงน่ะนะ ห้องแดงห้องลึกลับของลาวนี่ล่ะ ก็เลยสำรวจว่าอันที่ใช้ของอันฟีเจอริ่งนะพี่น้องคะ ของเล่นเซ็กทอยนะ แปลกๆนั่นล่ะ นางเอกเลยสงสัยพี่น้องคะ เบิ่งอันนั้นเบิ่งอันนี้ ซุมไปซุมมาบ่ บัดนี้พระเอกเลยย่างมาพี่น้องคะ มาข้างหลัง ว่านางเอกเลยตกใจสะดุ้งค่ะพี่น้องคะ นางเอกเลยถามพระเอกค่ะพี่น้องคะ อธิบายให้ฟังได้บ่ว่า อันนี้ใช้กับแบบใด คือเครื่องของเล่นนะพี่น้องคะ เครื่องของเล่นฟีเจอริ่งน่ะนะ เออ นั่นล่ะ บัดทีนี้นางเอกคล้ายๆแบบว่าอยากพี่น้องคะ อยากให้พระเอกใช้ของเล่นฟีเจอริ่งกับเจ้าของน่ะนะ บัดนี้พระเอกก็บ่กล้าใช้เพิ่นนะคะ เพราะพระเอกย้านแบบว่าเจ้าของเอาด้านมืดออกมาอีกทีหนึ่งแล้วย้านว่าง่ายๆว่าย้านนางเอกหนีไปอีกคือจั่งภาคแรกน่ะนะ พระเอกก็บ่กล้าค่ะพี่น้องคะ นางเอกก็ตื้อตื้อตื้ออยากนะพี่น้องคะ อยากใช้อยากเล่นอยากเล่นน่ะนะ อยากให้พระเอกเฮ็ดให้มันเถาะ ว่าง่ายๆ อยากให้พระเอกเอาของอันเล่นของเจ้าของ อันของเล่นอันฟีเจอริ่งไปใส่กับเจ้าของนะพี่น้องคะ นั่นล่ะ บัดนี้พระเอกลาวก็บ่เฮ็ดค่ะพี่น้องคะ พระเอกเสร็จสรรพแล้ว เถียงนางเอกบ่ได้ พระเอกก็เลยแบกนางเอกใส่บ่าค่ะพี่น้องคะ ใส่บ่าก็เลยไปฟีเจอริ่งอยู่ห้องนอนธรรมดาเนาะค่ะเนาะ บัดทีนี้ ไป ฟีเจอริ่งอยู่ห้องนอนธรรมดา แต่ว่าพระเอกก็บ่ลืมหยิบของเล่นนั้นน่ะมานำได้พร้อมพี่น้องคะ พระเอกก็เลยหยิบของเล่นชิ้นหนึ่งมาที่ว่ามันล็อกขาน่ะพี่น้องคะ ล็อกขานางเอกอะนะ ก็เลยเอาไปนางเอกวางไว้เตียงแม่นบ่ พระเอกก็เลยเอาอันเครื่องเล่นน่ะพี่น้องคะ เซ็กทอยนั่นล่ะ อันล็อกขานางเอก ล็อกขานางเอกมันพี่น้องคะ อันแกแดน่ะ ล็อกขาไว้แม่นบ่ บัดทีนี้พระเอกก็เลยแบบว่าฟีเจอริ่งกับนางเอก นางเอกก็ชอบมากๆเลยเด้อค่ะเด้อ บัดทีนี้นางเอกติดใจของเล่นของพระเอกแล้วบัดทีนี้พี่น้องคะ นั่นละ ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ตื่นมายามเช้าค่ะพี่น้องคะ นางเอกก็เลยไปทำงานปกตินี่ละ บัดนี้หัวหน้าก็เลย หัวหน้านางเอก บัดนี้หัวหน้านางเอกก็เลยบอกว่าจะพานางเอกไปทำงานไปนิวยอร์กนำนะพี่น้องคะ เอานางเอกเป็นเลขา มันนางเอกสิไปทำงานกับเจ้านายแม่นบ่ บัดทีนี้นางเอกเลยโทรศัพท์มาหาพระเอกค่ะพี่น้องคะ บัดนี้พระเอกก็เลยแบบว่าบ่เห็นด้วยพี่น้อง พระเอกบ่เชื่อใจของหัวหน้านางเอกนะ บัดนี้พระเอกก็บ่เห็นด้วย ถ้านางเอกอยากไปก็สิไปกับพระเอก เพราะพระเอกเคยมีบ้านตากอากาศอยู่นิวยอร์กพร้อมนะ ประมาณนั้นล่ะ บัดทีนี้หัวหน้าก็บ่ยอมค่ะพี่น้องคะ หัวหน้าก็อยากให้นางเอกไปนำแม่นบ่ บัดทีนี้ค่ำแลงมื้อนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ ทำงานเสร็จเรียบร้อยแม่นบ่ บัดทีนี้คนทำงานก็ไปบ้านเบิดซุคนแล้ว มีแต่นางเอกกับหัวหน้าอยู่กัน 2 ต่อ 2 แม่นบ่ แล้วบัดทีนี้หัวหน้าน่ะพี่น้องคะ ก็เลยแบบว่าสิปล้ำนางเอกอะนะ หัวหน้าที่ทำงานน่ะสิปล้ำนางเอกล่ะ บัดทีนี้นางเอกก็แบบว่ากำลังแบบว่าสิปล้ำกัน แบบว่าจูบกันไปนิดนึงล่ะพี่น้องคะ แล้วบัดทีนี้นางเอกเพิ่นก็เลยแบบว่าใช้แผนอันเอาหัวเข่าน่ะพี่น้องคะ อันตีน่ะพี่น้องคะ หัวเข่าอันเขาเอิ้นหยังล่ะ ฟันเข่าแหละเนาะค่ะเนาะ แทงเข่านั่นล่ะ แทงเข่าหัวหน้าล่ะพี่น้องคะ หัวหน้าก็เลยเจ็บค่ะพี่น้องคะ เจ็บเป้ากางเกงเพิ่นน่ะ เพิ่นก็เลย นางเอกก็เลยฟึดออกจากพระเอกได้ ก็เลยแล่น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 ออกมาจากที่ทำงานนะ ศพพระเอกก็มาฮับนางเอกพอดีค่ะพี่น้องคะ พระเอกมาฮับแม่นบ่ พระเอกก็เลยเห็นค่ะพี่น้องคะ นางเอกแล่นหน้าตื่นออกมาบ่เป็นอีหยังนะ นางเอกก็เลยเล่าให้ฟังว่า อันเจ้านายอันสิบังคับขืนใจว่าซั่น ประมาณนั้นล่ะ บัดนี้พระเอกสูนหลายพี่น้องคะ พระเอกสิไปจัดการมัน นางเอกเลยห้ามไว้บ่ให้จัดการเนาะ บัดนี้หลังจากนั้นค่ะพี่น้องคะ ยามมื้อเช้าแม่นบ่ พระเอกเลยซื้อบริษัทนี้ค่ะพี่น้องคะ ซื้อบริษัทนี้แม่นบ่ แต่ละพระเอกก็เลยไล่คนนี้ออกจากที่สถานที่ทำงานน่ะพี่น้องคะ บัดนี้ซื้อบริษัทนี้เป็นของเป็นให้เป็นนางเอกเลยน่ะ เพราะพระเอกเป็นคนรวยแม่นบ่ บัดทีนี้นางเอกเลยมาทำงานอีกยามมื้อเช้าค่ะพี่น้องคะ พอมาทำงานก็เลยบ่เห็นหัวหน้าน่ะพี่น้อง บัดทีนี้ก็เลยถามฝ่ายบุคคลนั่นน่ะ ฝ่ายบุคคลเลยบอกว่าเขาได้ลาออกไปแล้วว่าซั่น ประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะ บ่ได้บอกว่าพระเอกซื้อ บ่ได้บอกว่าพระเอกอันให้ไล่ออกเด้ บอกว่าลาออกไปแล้วว่าซั่น ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ ก็เลยยกให้นางเอกน่ะมาเป็นตำแหน่งใหญ่ตำแหน่งนี้แทนนะ แทนหัวหน้านั่นละ ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ นางเอกก็เลยดีใจว่าเจ้าของได้เป็นหัวหน้าทำงานไป บัดนี้ก็ดีใจค่ะพี่น้องคะ เสร็จสรรพแล้วบัดคนที่ออกไป คนที่อันพระเอกอันไล่ออกไปแม่นบ่พี่น้องคะ อันหัวหน้านางเอกน่ะ อันชื่อว่าแจ็คน่ะพี่น้องคะ เก็บแค้นนะพี่น้องคะ แล้วสิมาแก้แค้นทีหลังเด้ บัดทีนี้เนาะ บัดทีนี้นางเอกก็เลยแบบว่าดีใจค่ะพี่น้องคะ เลยไปฉลองกันกับพระเอกแม่นบ่ ไปฉลองกันกับพระเอกน่ะ อยู่ร้านอาหารน่ะ ว่าฉลองตำแหน่งใหม่ให้นางเอกแม่นบ่ พระเอกก็เลยเชิญแต่งตัวนางเอกก็แต่งตัวดีๆงามๆไปละ ไปดื่มนำกันค่ะพี่น้องคะ พระเอกเลยแบบว่า อันสิเล่นแพงๆอีกนะพี่น้องคะ เลยบอกนางเอกบอกว่า แก้กางเกงในออกตรงที่โต๊ะอาหารนะพี่น้องคะแก้แบบว่าผู้ใดฮู้นะเป็นร้านอาหารแบบหรูหราเด้พี่น้องนะบัดทีนี้นางเอกก็เลยแบบว่าบ่ทำกับพี่น้องคะแต่พระเอกก็ใส่สายตาอ่อนวอนนะให้นางเอกแก้กางเกงในตอนนี้จังซี่นะคนที่บ่ฮู้นะนางเอกก็เลยแบบว่าทำตามกับพี่น้องคะนางเอกก็เป็นบ้าคือกันตอนนี้พี่น้องคะบ้าแบบว่าบ้าบิฟิสลิงคือกันบัดทีนี้เนาะนางเอกก็เลยแก้ค่ะพี่น้องคะก็เลยแก้กางเกงในออกแบบว่าผู้ใดฮู้นะพี่น้องคะแก้ออกนำแบบคล้ายๆแบบว่าแก้ออกนำโต๊ะนะพี่น้องคะบัดนี้พอแก้ออกเสร็จแล้วแม่นบ่ก็เลยให้พระเอกกับพี่น้องคะกางเกงในยื่นให้พระเอกกันใต้โต๊ะนะว่าแก้สำเร็จแล้วเด้อนะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องคะหลังจากนั้นพระเอกก็เลยจ่ายค่ะพี่น้องคะจ่ายบิลจ่ายอาหารเสร็จเรียบร้อยแม่นบ่ก็เลยเข้ามาในลิฟต์นำกันนะพี่น้องคะพอเข้าในลิฟต์นำกันค่ะพี่น้องคะคนก็มีเด้พี่น้องคะในลิฟต์คนก็มีแม่นบ่พระเอกกับนางเอกก็อยู่สุดท้ายค่ะพี่น้องคะบัดนี้พระเอกก็เลยใส่มือใส่พี่น้องคะใส่มือล้วงใต้กระโปรงนางเอกมันเถาะนางเอกก็ฟินสุดๆเลยพี่น้องคะฟินสุดๆนางเอกเอาปากน่ะกัดกระเป๋าพี่น้องคะกัดกระเป๋าแบบหนีบขาไว้อย่างคักเลยพี่น้องคะพระเอกก็ล้วงมาอย่างคักแล้วพี่น้องคะแบบว่าพิสดารหลายนะนางเอกก็มักค่ะพี่น้องคะพอสังจากแม่นบ่นางเอกก็แบบว่าอารมณ์เต็มที่แล้วแม่นบ่พอขึ้นมาฮอดห้องค่ะพี่น้องคะฮอดห้องเจ้าของน่ะนะบัดนี้นางเอกเลยบอกว่าอยากให้พระเอกน่ะนะไป featuring กันกับนางเอกอยู่ที่ห้องแดงอีกนะเพราะติดใจห้องแดงติดใจของเล่นนะพี่น้องคะว่านั่นล่ะแต่พระเอกก็บ่กล้าพี่น้องคะเพราะพระเอกย้านแบบว่าใส่ทั้งมืดออกมาย้านนางเอกหนีอีกนะพี่น้องคะแต่นางเอกอยากค่ะพี่น้องคะอยากเจออีกนะแบบว่าติดใจอะพี่น้องคะติดใจแบบนั้นแบบว่าบัดนี้พอบัดนี้นะพระเอกเลยรับโทรศัพท์เนาะพี่น้องคะรับโทรศัพท์แม่นบ่บัดนี้นางเอกก็เลยแบบว่าตอนที่พระเอกรับโทรศัพท์อยู่นั่นนางเอกเลยมาเล่นสนุกเกอร์ท่านะพี่น้องคะเล่นสนุกเกอร์ท่าบ่นางเอกเลยท้าพระเอกนะถ้านางเอกเล่นสนุกเกอร์ชนะนะให้พานางเอกไป featuring อยู่ห้องพิเศษห้องแดงน่ะประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะบัดทีนี้พระเอกก็เลยบอกว่าบ่กล้าจังซี่นะนางเอกเลยขอร้องขอร้องพี่น้องคะถ้าสมมุติว่าพระเอกชนะพระเอกเฮ็ดนางเอกจังใดก็ได้นางเอกสิยอมนะถ้าพระเอกนางเอกชนะต้องพาเราไป featuring อยู่ห้องแดงแม่นบ่บัดนี้พอเล่นสนุกเกอร์กันไปเล่นสนุกเกอร์กันมานางเอกแพ้พี่น้องคะพระเอกชนะบัดนี้นางเอกก็บ่ได้ไปห้องแดงบัดนี้พระเอกก็เลยแบบว่าจัดการ featuring นางเอกอยู่ตรงโต๊ะสนุกเลยเด้อค่ะเด้อพระเอกก็จับนางเอกก้มลงอะพี่น้องคะก้มโกก้มก้งโกะลงอะนะนั่นละพระเอกเลยจัดการนางเอกทางหลังเลยพี่น้องคะแบบว่านั่นซุกหัวนางเอกลงอยู่โต๊ะสนุกละเพิ่นก็จัดการเลยมันนางเอกก็ชอบใจหลายถืกใจหลายค่ะพี่น้องคะถึงบ่ได้ไปห้องแดงก็เอาห้องนี้ก็ได้ประมาณนั้นเนาะค่ะนางเอกคือตอนนี้คือบ้าไปนิดๆเด้อค่ะเด้อบ้าแบบว่าอันนี้ละพี่น้องคะบาดทีนี้อีกยามมื้อเช้าต่อมาเนาะค่ะเนาะบาดทีนี้มีผู้หญิงที่นางเอกเคยเห็นล่ะพี่น้องคะถือปืนมาพี่น้องคะจะมายิงนางเอกแม่นบ่ที่ผู้หญิงที่นางเอกเคยเห็นนี่ล่ะที่เคยเป็นทาสรักของพระเอกนี่ล่ะพี่น้องคะก็เลยมายิงแม่นบ่พี่น้องคะแต่บ่ยิงถึงนางเอกได้ยิงขู่นะยิงสากหูไปนี่ล่ะพี่น้องคะบัดทีนี้พระเอกเลยได้ยินเสียงปืนมาพี่น้องคะพระเอกเลยมาบัดนี้พอพระเอกมาแล้วก็เลยพระเอกเลยบอกห้ามบ่ให้ยิงนางเอกนะผู้หญิงคนนี้ล่ะพระเอกเลยปลอบแล้วก็พระเอกเลยเอาปืนเว้าปืนขึ้นแล้วพระเอกเลยแบบว่าให้คนนี้เป็นคล้ายๆว่าทาสนะพี่น้องคะพอผู้หญิงคนนี้ฮักพระเอกหลายบอกเลยเอาปืนให้พระเอกก็เป็นนางแบบว่านั่งคุกเข่านั่งทาทาสคือเก่าพี่น้องคะนั่งคุกเข่าที่นางเอกเคยนั่งนั่นล่ะนั่งคุกเข่าแล้วก็ถอดผ้าแล้วก็มีมือปิดตาแหละพี่น้องคะนางเอกเลยเริ่มรู้สึกย้านพี่น้องคะเริ่มรู้สึกย้านขึ้นมาว่าขนาดผู้หญิงคนนี้ยังเชื่อฟังพระเอกขนาดนี้นะนางเอกย้านเจ้าของแบบว่าโดนๆไปสิเชื่อฟังพระเอกแบบนี้นะ ย้านเป็นทาสของพระเอกแบบนี้ นางเอกเลยคิดย้านพี่น้องคะ ประมาณนั้นเนาะ บัดนี้นางเอกก็เลยแบบว่าเดินฮ้องไห้หนีไปนะพี่น้องคะ บัดนี้พระเอกก็เลยส่งผู้หญิงคนเนี่ยพี่น้องคะ อันทาสคนเก่าลาวเนี่ย ไปรักษาอยู่โรค อยู่อันศรีธัญญาต่อไปเนาะค่ะเนาะ บัดทีนี้พระเอกก็เลยโทรหานางเอกค่ะพี่น้องคะ จากนั้นนะพี่น้องคะ พระเอกเลยไปตามนางเอกมาบ้านแม่นบ่พี่น้องคะ ก็เลยมาเว้าปรับความเข้าใจกันนะ ว่าให้นางเอกอะอย่าทอดถิ่มพระเอกเด้อ เพราะว่าพระเอกนี่มีปมในใจนะพี่น้องคะ พระเอกว่าฮักนางเอกคนเดียว แล้วก็สิพังทลายปมทุกอย่าง สิเป็นของนางเอกคนเดียว แล้วก็เรื่องที่แบบว่าเรื่องสำคัญหรือว่าเรื่องลับอิหยังสิบ่มีกับนางเอกต่อไปนะ พระเอกเลยนั่งเว้าความ คือเนี่ยนั่งเว้าความลับให้นางเอกฟังนะพี่น้องคะ ว่าตั้งแต่ถ้าพระเอกเป็นเด็กน้อยๆนะ เพราะพระเอกก็เคยแบบว่าถูกแม่แบบว่าดูแลบ่ดี แล้วก็ให้ทำร้ายร่างกายลาวประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ บัดทีนี้ลาวก็เลยจำในฝังใจนะ ว่าลาวสิใหญ่ขึ้นมา ลาวสิไปทำร้ายร่างกาย ทำร้ายผู้หญิงที่ว่าหน้าตาสวยๆคือแม่ลาวนะพี่น้องคะ ลาวสิมาทำร้ายให้คล้ายๆแบบว่าเจ็บปวดทุกคน ยกอยู่กับความรักประมาณนั้นเนาะ พอนางเอกได้ยินเสียงจังซี้พี่น้องคะ ได้ยินเรื่องเว้าแบบนี้ นางเอกก็เหลียโตนยิ่งใหญ่อะพี่น้องคะ เหลียโตนสงสารน่ะนะ พอพระเอกบอกว่าผมก็พยายามแล้ว ผมพยายามแก้ ผมพยายามปรับปรุงและแก้ไขตัวเองหลังจากที่ผมมาเจอกับเธอ เพราะว่าผมฮักเธออีหลี ผมก็เลยบ่อยากทำร้ายเธอ ผมก็แบบว่าสิปรับปรุงตัวใหม่ ขอให้เธอนี่มั่นใจในตัวผม ขอให้เธออย่าทิ้งจากผมไป ก็เว้าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ พระเอกเว้าเสร็จแล้วพระเอกก็คุกเข่าลงแม่นบ่ พระเอกเลยเอามือนางเอกน่ะพี่น้องคะ มาจับตรงหน้าอกแม่นบ่ ติดตรงหน้าอกที่ลาวโดนเป็นแผลน่ะพี่น้องคะ ที่ลาวเคยถืกอันแม่ของ เอ้ย เคยถืกของเพื่อนของแม่อันบุญธรรมน่ะ อันเอาลาวไปเป็นทาสแม่นบ่พี่น้องคะ ทาสเสี่ยตีลาวนะ แล้วลาวก็ให้นางเอกมาจับแผลอยู่หน้าอกแม่นบ่ ที่ลาวบ่เคยให้ผู้ใดจับมาก่อนนะพี่น้องคะ นั่นล่ะ พอนางเอกได้จับแม่นบ่ นางเอกเลยแบบว่าพังทลายอย่างในหัวใจระเบิดนะพี่น้องคะ เลยว่าฮักสงสารพระเอก เหลียโตนพระเอกนะพี่น้องคะ หลังจากนั้นก็เลยนางเอกเลยมาคืนดีกับพระเอกคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ก็เลยแบบว่าบ่ย้านอีกนะพี่น้องคะ นั่นล่ะ เพราะว่านางเอกว่าง่ายๆว่าย้านเป็นทาสของนางพระเอกอะนะ เพราะนางเอกเห็นคนผู้หญิงคนนั้นคุกเข่าต่อหน้านางเอกแม่นบ่พี่น้องคะ ผู้หญิงผีบ้าน่ะนะ เออ นั่นล่ะ บาดทีนี้พระเอกก็เลยแบบว่าพานางเอกไปบ้าน ก็เลยมาก็กอดกัน แบบว่าเห็นใจกัน ก็สิอยู่เคียงข้างกันไปอีกประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ก็เลยปั๊บไปบ้าน บัดสิไปบ้านเสร็จแล้วก็ไปฟีเจอริ่งกันต่อกับพี่น้องคะ พระเอกเลยกอดนางเอกไปกอด นางเอกก็ได้จับอกตรงพระเอกที่เป็นแผลแม่นบ่พี่น้องคะ ประมาณนั้นล่ะ คือว่าง่ายพระเอกมอบหัวใจให้นางเอกซุอย่าง พระเอกว่า ผมเป็นของคุณซุอย่าง ผมจะบ่มีความลับอิหยังกับคุณ ประมาณนั้นพี่น้องคะ นางเอกเลยดีใจค่ะพี่น้องคะ สิได้ใช้ชีวิตเป็นปกติของคนรักทั่วไปแม่นบ่ ประมาณนั้นล่ะ มาทีนี้ก็เลยไปบ้านก็เลยกอดกันพี่น้องคะ จอกกันเสร็จแล้วไปฟีเจอริ่งกันต่ออีกพี่น้องคะ ฟีเจอริ่งกันแบบปกติอีกละ บัดทีนี้ตื่นมาเช้ามาแม่นบ่พี่น้องคะ ตื่นมาเช้ามานางเอกเลยตื่นเช้าก่อนพระเอกก่อนเถาะ มีความแบบว่า ว่าง่ายว่ามีความสุขกับฟีเจอริ่งแล้วนะ เพิ่นก็เลยมีความสุขหลาย เพิ่นเลยตื่นก่อนพระเอกพี่น้องคะ บัดทีนี้พอตื่นก่อนพระเอกมา พระเอกก็นอนอยู่บ่พี่น้องคะ บัดนี้พระเอกก็เลยละเมอพี่น้องคะ ย้านน่ะนะ ย้านตอนที่วัยเด็กของเจ้าของน่ะ นางเอกเลยสงสารพระเอก นางเอกเลยมากอดค่ะพี่น้องคะ กอดพระเอกอะนะ บาดทีนี้ ว่านางเอกเลยมาถามกับพี่น้องคะว่ามื้อคืนนี่เจ้าจำอิหยังได้บ่ว่าซั่น เพราะมื้อคืนนี่พระเอกแบบว่าขอนางเอกแต่งงานน่ะนะ เรื่องๆ นั่นล่ะ เพราะว่าพระเอกก็แบบว่าละเมอแหน่ประมาณนี้ล่ะพี่น้องคะ พระเอกก็เลยแบบว่าจำบ่ได้ ที่จำไม่ได้ก็มีแต่จำได้แต่เรื่องขอเธอแต่งงานนี่ล่ะว่าซั่น พอเว้าจั่งซี้เนาะพี่น้องคะ นางเอกดีใจหลายค่ะพี่น้องคะ ว่าพระเอกจำได้ว่าขอเจ้าของแต่งงานบ่ พระเอกเลยจับนางเอกไปกอดอยู่เตียงคือเก่าพี่น้องคะ ก็เลยไปฟีเจอริ่งกันอีกรอบนึงค่ะพี่น้องคะ บาดทีนี้ก็เสร็จสรรพแล้วแม่นบ่พี่น้องคะ ก็เลยนางเอกก็บ่ได้ตอบเด้ว่าแต่งหรือบ่แต่ง แต่พระเอกคือว่าขอแต่งงานแล้วเนาะค่ะเนาะ บาดทีนี้ก็มาตัดภาพไปอีกภาพหนึ่งค่ะพี่น้องคะ คือว่าน้องพระเอกนะกำลังโทรศัพท์เกี่ยวกับงานวันเกิดพระเอกนั่นแหละพี่น้องคะ เพราะตอนนี้พระเอกสิมีงานวันเกิดเนาะค่ะเนาะ บาดนี้พระเอกก็ไปทำงานอยู่ค่ะพี่น้องคะ ขี่เรือเฮลิคอปเตอร์ไปแบบว่าส่วนตัวพี่น้องคะ ขี่เครื่องบินส่วนตัวต่อไปตรวจงานแม่นบ่พี่น้องคะ ประมาณนั้นล่ะ บาดทีนี้นางเอกก็เลยแบบว่าไปซื้อของขวัญให้พระเอกนะพี่น้องคะ ให้กล่องหนึ่งบาดเถาะ ให้พระเอกบอกว่าหลังจากงานวันเกิดของเจ้าหลังเที่ยงคืนไปแล้ว เจ้าจั่งเปิดกล่องของขวัญกล่องนี้เด้อ ประมาณนี้ล่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ บาดพระเอกเลยใส่กล่องของขวัญใส่กระเป๋าเสื้อไปพี่น้องคะ พระเอกเลยไปตรวจงานทั่วไปล่ะพี่น้องคะ ขี่เครื่องบินไปตรวจงานนี่ล่ะ เฮลิคอปเตอร์เพิ่นนี่ล่ะพี่น้องคะ บาดทีนี้ไปตรวจไปตรวจไปมาพี่น้องคะ พี่น้องก็มารวมอยู่บ้านพี่น้องคะ อยู่บ้านนั่นแม่พระเอกเนี่ย บ้านแม่บุญธรรมพระเอกนั่นล่ะ รอพระเอกมางานวันเกิดแม่นบ่ กำลังจัดงานใหญ่โต นางเอกก็มาเด้อค่ะเด้อ พี่น้องก็ต้อนรับนางเอกอย่างดีค่ะพี่น้องคะ บาดทีนี้ก็เลยได้ยินข่าวค่ะพี่น้องคะ ได้ยินข่าวเครื่องบินพระเอกน่ะตกพี่น้องคะ ตกลงแม่นบ่พี่น้องคะ นางเอกก็ฮ้องไห้เสียใจ แม่ก็ตกใจ น้องตกใจ ทุกคนตกใจเบิดค่ะพี่น้องคะ บาดนี้ก็ฮ้องไห้อยู่เนาะค่ะเนาะ บาดบ่พอคาวค่ะพี่น้องคะ บาดทีนี้หลังจากเบิ่งข่าวจบแม่นบ่ บาดทีนี้พระเอกก็ปลอดภัยค่ะพี่น้องคะ พระเอกเลยมาเซอร์ไพรส์นางเอกอยู่ประตู บาดนี้ก็เลยมาฮอดเฮือนแม่นบ่พี่น้องคะ บาดทีนี้แม่ก็ดีใจว่าพระเอกบ่เป็นหยังแม่นบ่ นางเอกก็ดีใจ นางเอกก็กอดพระเอก ฮ้องไห้เสียใจค่ะพี่น้องคะ บาดนี้หลังจากดีใจเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ บาดทีนี้งานเลี้ยงอันงานเกิดเนี่ย ก็เลยแบบว่าแยกย้ายกันไปพี่น้องคะ จบงานวันเกิดแม่นบ่ หลังจากเกินเที่ยงคืนไปแล้วแม่นบ่พี่ นางเอกเลยบอกให้พระเอกอันเปิดกล่องของขวัญน่ะค่ะพี่น้องคะ นางเอกเลยเปิดกล่องของขวัญแม่นบ่ บ่แม่นค่ะพี่น้องคะ พระเอกเปิดกล่องของขวัญนางเอกว่าซั่นเถาะ บาดนี้พระเอกเลยเปิดเบิ่งแม่นบ่พี่น้องคะ มันก็มีเป็นคำว่า yes น่ะพี่น้องคะ คำว่าแต่งงานน่ะนะ ที่พระเอกเคยขอนางเอกว่าแต่งงานบ่นะ นางเอกเลยเอากล่องของขวัญนี่ให้แม่นบ่ พระเอกเลยเปิด บาดนี้ก็เลยว่า yes ว่าซั่น พระเอกดีใจหลายพี่น้องคะ ว่านางเอกสิแต่งงานกับเจ้าของแม่นบ่ บาดนี้พระเอกก็เลยให้คนน่ะพี่น้องคะ จุดพลุออกเต็มโรงแรมลาวพี่น้องคะ ตุ้มตั้มตุ้มตั้มแม่นบ่ คือว่าง่ายๆ พระเอกก็เลยคุกเข่าขอนางเอกแต่งงานเป็นทางการ บาดนี้พระเอกเลยซื้อแหวนวงบักใหญ่ให้นางเอกค่ะพี่น้องคะ แหวนเพชรวงบักใหญ่ให้นางเอกแม่นบ่ บาดทีนี้พระเอกเลยขอคุกเข่าขอแต่งงานเป็นทางการ นางเอกก็เลยตอบ yes สิแต่งงานนำนะ พระเอกดีใจเลยอุ้มนางเอกค่ะพี่น้องคะ อุ้มนางเอกแล้วก็ไปฟีเจอริ่งกันอีกรอบนึงค่ะพี่น้องคะ แล้วบาดทีนี้ก็พลุก็แตกตุ้มตุ้มขึ้นแม่นบ่ บาดทีนี้ทางหัวหน้าเนาะ นางเอกที่พระเอกอันจัดการไล่ออกนะพี่น้องคะ คือชื่อว่าแจ็คนั่นน่ะ บ่ทันได้หนีเด้พี่น้องคะ ว่าเก็บแค้นเรื่องนี้อยู่ค่ะพี่น้องคะ สิมาแก้แค้นทีหลังประมาณนี้เนาะค่ะ คือว่าง่ายๆว่าสรุป ภาค 2 นี่พี่น้องคะ พระเอกขอแต่งงานนางเอก แบบว่าด้วยความเต็มใจ แล้วก็ซื้อแหวนเพชรวงบักใหญ่ให้แม่นบ่พี่น้องคะ นางเอกก็ตอบรับแต่งงานเนาะค่ะเนาะ สำหรับเพื่อนแม่พระเอกนะพี่น้องคะ ก็โดนนางเอกเอาไวน์สาดหน้าแม่นบ่ แล้วก็พระเอกก็เอาผ้ามาเช็ดหน้าให้แม่นบ่พี่น้องคะ ยื่นผ้าเช็ดหน้าให้ แล้วก็เขาเอิ้นหยังว่าคลายปมตรงนี้ไปได้พี่น้องคะ บัดนี้แม่บุญธรรมพระเอกน่ะฮู้แม่นบ่พี่น้องคะ ก็เลยตบหน้าผู้หญิงคนนี้แม่นบ่ เพื่อนเจ้าของนั่นน่ะ ว่าทำให้ลูกเจ้าของเป็นแบบมีปมด้อยแม่นบ่ ประมาณนี้ล่ะ บัดนี้ก็เลยเลิกคบกับผู้หญิงคนนี้ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ หลังจากเรื่องนี้ต่อไปคือว่าพระเอกฮักนางเอกผู้เดียวนะพี่น้อง ประมาณนั้นเนาะ คือประกาศเป็นทางการแล้วนะเถาะ บัดเถาะ บัดทีนี้ทางครอบครัวนางเอกก็ดี ครอบครัวพระเอกเนี่ยดีใจว่าต้อนรับนางเอกแม่นบ่พี่น้องคะ พระเอกเลยคลายปมในใจของเจ้าของที่ว่าถืกผู้หญิงคนนี้ล่อลวงไปมีเพศ ไปมีอันฟีเจอริ่งกันตอนอายุ 15 แปลว่ามีเป็นแผลในใจลาวพี่น้องคะ เป็นทาสน่ะนะ นั่นล่ะ ก็เลยคลายปมตรงนี้ไปพี่น้องคะ ก็ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ บาดนี้ก็เลยจุดพลุค่ะพี่น้องคะ พลุเลยถูกจุดออก ว่าตุ้มตั้มตุ้มตั้มเป็นพระเอกขอแต่งงานคุกเข่า แล้วก็ได้แหวนวงบักใหญ่ แล้วก็มันก็บ่ทันจบตอนนี้เด้อค่ะเด้อ เพราะตอนนี้คือว่าแจ็ค คนชื่อว่าแจ็คหัวหน้านางเอกนะพี่น้องคะ ทำงานน่ะ คือว่าง่ายสิหวังประสงค์ร้ายอยู่นะพี่น้องคะ บ่ทันได้จบวันต่อ ก็แต่ว่าหนังเรื่องนี้คือจบลงมาเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อ ก็เจอกันคลิปหน้า อันคลิปที่ 3 ค่ะพี่น้องคะ ภาค 3 เนาะค่ะเนาะ ว่าแจ็คคนเนี้ยสิกลับมาจั่งใด ว่านางเอกน่ะสิแต่งงานกับพระเอกราบรื่นหรือ เขาเอิ้นหยังล่ะ ราบรื่นไปบ่ พระเอกสิใช้พันธนาการอันเก่ากับนางเอกบ่ ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ เพราะตอนนี้นางเอกกำลังติดใจพันธนาการเก่าๆของพระเอกอะพี่น้องคะ ห้องแดงนั่นล่ะพี่น้องคะ นางเอกเริ่มติดใจพันธนาการร่วมฟีเจอริ่งกับพระเอกอะพี่น้องบ้านนี้เนาะ แต่ว่าพระเอกคือว่าบ่อยากใส่พี่น้องคะ พระเอกอยากเป็นผู้ชายแบบปกติแล้วสำหรับนางเอกเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ